ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการแนะนำให้กับผู้เล่นมือใหม่นะคะ สนใจจะเล่นเกม Wuwa ค่ะ และ Natty เองเนี่ยก็ได้แนะนำในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวและประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ เราไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ในส่วนผู้เล่นใหม่นะคะ จะมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Gift of Towering Force นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพียงล็อกอินต่อเนื่อง ห้า วันเนี่ยก็จะได้รับตัวละครซานหัวค่ะ ตัวละครซานหัวเป็นตัวละคร สี่ ดาวที่สามารถช่วยแบก ไอ ดี คุณได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับส่วนต่อมานะคะจะเป็นตัวของ Celebration Gift ค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถเลือกตัวละคร ห้า ดาวจากตู้ถาวรได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะเราสามารถเลือกแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นจาก ห้า ตัว โดยตู้นี้จะประกอบด้วย เอ็งคอร์ ลิงหยาง คันชาโล เจนซิน และโวลีน่าค่ะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นอีเวนต์สำคัญของเราเลยค่ะ ก็คือตู้ New Voyage Companion ค่ะ ตู้นี้นะคะจะให้โอกาสผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถสุ่มตัวละคร Limited ห้า ดาวตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดสี่ ได้ทั้งหมด แปด ตัวค่ะ แต่เงื่อนไขสำหรับตู้นี้นะคะคือถ้าเกิดว่าสุ่มตัวละครออกตรง rate หน้าตู้แล้วเนี่ยตู้นี้ก็จะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีค่ะ และในส่วนต่อมานะคะจะเป็นตู้ลดราคาพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตู้สุ่มตัวละครถาวรค่ะ โดยที่จะได้รับตัวละครถาวร หนึ่ง ตัวจากทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ตู้นี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องรีบเปิดนะคะ แนะนำว่าให้เก็บเพชรเขียวค่ะ ที่แจกตามอีเวนต์ต่างๆของเกมนี้นะคะ ในการเปิดค่ะสำหรับตู้ Limited ห้า ดาวที่ให้ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกได้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด แปด ตัวค่ะ โดยตู้นี้นะคะจะประกอบไปด้วยตัวละครทั้งหมด แปด ตัวค่ะ สามารถเลือกได้เพียงในหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ประกอบไปด้วยตัวละครชอคิปเปอร์ คาเมเลีย จินซี ฉางลี่ จีหยาน ยินหลิน จือจือ และซิงหลี่เหยาค่ะ และเช่นกันนะคะสำหรับตู้อาวุธประจำตัวค่ะ ตู้นี้จะประกอบไปด้วยอาวุธประจำตัวของทั้งหมด แปด คนด้วยกันนะคะ สามารถเลือกได้เพียงแค่หนึ่งอาวุธเท่านั้นค่ะ แนะนำว่าถ้าเลือกเป็นตัวละคร ดี พี เอส แล้วก็แนะนำให้เปิดตู้อาวุธประจำตัวไปพร้อมกันด้วยนะคะ ในส่วนของตัวละคร support นะคะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนได้ค่ะ เพราะว่าตัวละคร support นั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธประจำตัวก็สามารถเก่งได้เช่นกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บเลเวล Union ไอ ดี ของเราได้ตามที่ตัวเกมกำหนดไว้นะคะ จะได้รับของตามนี้เลยค่ะ โดยที่ลูกแก้วเขียวนะคะ จะเป็นตั๋วกาชาเอาไว้สุ่มในตู้ถาวรค่ะ ในส่วนของเลเวล สี่สิบห้า นะคะ เราจะได้กล่องเปิดเลือกอาวุธ ห้า ดาวจากตู้ถาวรค่ะสำหรับตู้อาวุธถาวรนะคะ แนะนำว่าให้เปิด สอง ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นดาบเล็กชื่อว่า Emerald of Genesis ค่ะ กับปืนที่ชื่อว่า Static Mist นะคะ อาวุธ สอง ชิ้นนี้นะสามารถช่วย buff และเสริม damage ให้เพื่อนได้ดีค่ะ และในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะ โดยที่จะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยไปทำภารกิจและเป้าหมายให้ผ่านนะคะ เพื่อจะได้รับของรางวัลค่ะ ในส่วนของตัวละคร Resonator ที่เราจะได้รับฟรีมาเนี่ย เราจะได้รับทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกก็เป็นซานหัวค่ะ เพียงแค่ login ห้า วันเนี่ย เราก็จะรับทันทีเลยค่ะ ในส่วนของตัวละครหยวนหวูนะคะ เพียงแค่ผ่านในส่วนของ content endgame ที่ชื่อว่า Tower of Diversity ในระดับของ Stable Zone เนี่ย ก็จะสามารถได้รับทันทีค่ะ ค่ะ แล้วมากันเลยนะคะ ตัวละครตัวแรกของเรานะคะ คือ Shorekeeper ค่ะเจ้าแมวเฝ้าหาดของเรานี่เองนะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะ เป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะคะ ที่อยากจะให้เลือกกันนะคะ เพราะว่าเอาตรงนะคะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้กับทุกทีม เพราะว่าเป็นตัวละคร Healer Limited ห้า ดาวตัวเดียวของเกมนี้ค่ะ ตัวละคร Shorekeeper เป็นตัวละครธาตุแสงที่ใช้อาวุธของ Rectifier เป็นหลักนะคะ จุดเด่นของ Shorekeeper นะคะ นางจะช่วยเพื่อนไม่ให้ตุยได้ค่ะ โดยที่ Shorekeeper เนี่ยจะ heal เลือดให้กับตัวละครที่ใกล้ตายขึ้นมาเนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของตัวเองนะคะทำให้ตัวละครเนี่ยเลือดเต็มทันทีค่ะ เพราะว่า Max เอช พี ของ Shorekeeper นั้นหลักๆจะอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น เป็นต้นไปค่ะ ข้อดีของ Shorekeeper นั้นยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถ buff ตัวของ crit rate และ crit dam ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมดเลยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ตัวของ Outro ของ Shorekeeper นั้นยังสามารถมี buff ให้เพื่อนได้ด้วยค่ะ โดยที่ buff นี้นะคะจะเป็น buff ระบำผีเสื้อค่ะสำหรับ buff ระบำผีเสื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวละครเราเนี่ยโดนโจมตีจนเสียหลักไปเนี่ย เราสามารถกด dash เพื่อให้สามารถกลับมาโจมตีต่อได้ค่ะ ตัว buff นี้นะคะสามารถใช้ได้ต่อเนื่อง ห้า ครั้งเลยค่ะ skill ulti ของนางเนี่ยจะเป็นการเปิดฟอร์ค่ะ จะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในวงนะคะจะได้รับ crit rate และ crit dam ได้ค่ะ และยังสามารถ heal ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่จะ heal ทุกๆ สาม วินาทีค่ะ ตัวละคร Shorekeeper เป็นตัวละครที่สามารถแบกไอดีคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าตัวละคร ดี พี เอส เนี่ยจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆค่ะ แต่ตัวละคร healer ณตอนนี้เนี่ยมีแค่ Shorekeeper คนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เปิดที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัวละคร healer ที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ
ถอนคำพูดซะจงสรรเสริญและศรัทธาไม่มีใครมาเทียบเคียงบารมีเจ้าแม่เฝ้าหาดอย่าง Shorekeeper ได้หรอก
ตัวละครตัวถัดไปนะคะจะเป็นนายพลจีหยานค่ะ ตัวละครธาตุลมใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธนะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะ มีจุดเด่นก็คือการกด ulti ค่ะ การกด ulti จะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยกลายเป็น Heavy Damage ได้ค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะ สามารถเดินโลกสำรวจ map ได้ค่ะ แต่ว่าการเคลียร์มอนข้างทางเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับข้อเสียของจีหยานนะคะจำเป็นจะต้องกด ulti ก่อนเพื่อจะทำการเสริม damage ของการโจมตีปกติให้กลายเป็น Heavy Attack ในส่วนนี้นะคะ หากเราโจมตีช้าหรือเกจ ulti หมดก่อนเนี่ย จะทำให้การโจมตีเนี่ยของเราเนี่ย drop ลงไปทันทีค่ะ ในส่วนของตัวละครตัวถัดมาจะเป็นตัวละครอย่างคาเมเลียค่ะ คาเมเลียเป็นตัวละครประเภทฮาวอกใช้อาวุธดาบเล็กนะคะ การโจมตีจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้สองรูปแบบค่ะ ในส่วนแรกก็คือรูปแบบการโจมตีแบบปกติก็คือจะเป็นร่างขาวนะคะ และรูปแบบที่สองก็คือรูปแบบการโจมตีแบบหมู่ค่ะจะเป็นร่างแดงค่ะ รูปแบบการโจมตีแบบร่างขาวเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบปกติค่ะ คือตีมอนทั่วไปค่ะ แต่รูปแบบการโจมตีของร่างแดงนั้นจะพิเศษค่ะ ก็คือตัวของคาเมเลียนั้นน่ะจะไปห้อยโหนกับเถาวัลย์บนอากาศนะคะ และสามารถโจมตีศัตรูโดยรอบได้โดยท่าเฮลิคอปเตอร์ค่ะ การโจมตีที่เร็วและรุนแรงของน้องคาเมเลียเนี่ยสามารถทำ damage ได้ดีและต่อเนื่องค่ะ ในส่วนคอนเทนต์ end game นะคะ น้องคาเมเลียเนี่ยก็ยังเป็นโนหนึ่งสำหรับการทำคอนเทนต์ในส่วนของหอ ที โอ เอ หรือ Tower of Diversity ได้อยู่นะคะ และในส่วนของเรือผีนั่นเองเนี่ยน้องก็ยังเป็นโนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเนื่องจาก monster ที่ค่อนข้างเยอะและมาเป็นจำนวนมากค่ะทำให้น้องเนี่ยสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง และ damage ไม่ตกเลยค่ะ ในส่วนของการจัดทีมนะคะคาเมเลียสามารถเล่นแบบ low budget ได้ค่ะ โดยทีมของคาเมเลียนั้นจะมีตัวของคาเมเลียซานหัว และก็วอลีน่าค่ะสำหรับการเดินโลกและสำรวจ map นะคะ ตัวของคาเมเลียเองเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยกว่าตัวอื่นเลยนะคะ เพราะว่าการโจมตีทางการอากาศ และการโจมตีรูปแบบทั่วไปเนี่ยสามารถปิดมอนได้ไวค่ะ ตัวละครตัวถัดมาคือเซียงลีเหยานะคะ ตัวซิงเหยาเนี่ยจะเป็นตัวละครไฟฟ้าที่ใช้หมัดเป็นอาวุธค่ะสำหรับตัวละครซีเหยานะคะ สามารถเล่นได้ง่ายเลยค่ะ และเล่นได้สองรูปแบบก็คือรูปแบบของ Quick Swap และรูปแบบของ Hyper Carry ค่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งคอนเทนต์ End Game ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Tower of Diversity และตัวของเรือผีก็สามารถจบคอนเทนต์ได้ค่ะสำหรับซิงลีเหยานะคะ ปกตินิยมจะเล่นเป็นทีม Quick Swap มากกว่าค่ะ เนื่องจากว่าการโจมตีปกติและการโจมตีแบบ skill ของซิงลีเหยานั้น ค่อนข้างกินเวลาและใช้เวลามากค่ะทำให้การโจมตีเนี่ยไม่ต่อเนื่องและ damage ตกนะคะสำหรับทีมแบบ Hyper Carry ที่เล่นอยู่เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นทีมของซิริเหยา จินหลิน แล้วก็วอลีน่าค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็น Shorekeeper ได้นะคะ ตัวละครตัวต่อมาจะเป็นตัวละครยินหลินค่ะ ยินหลินเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าค่ะ ที่ใช้อาวุธตัวของ Rectifier เป็นหลักนะคะ จุดเด่นของตัวละครนี้นะคะ จะเป็นการโจมตีที่สามารถทำ damage จากนอกสนามได้ค่ะ และในส่วนของ Outro ของยินหลินนะคะ สามารถช่วย buff damage ธาตุไฟฟ้าและตัวของ ulti ได้เป็นอย่างดีค่ะ จึงเหมาะกับเล่นคู่กับซิงลีเหยาหรือตัวของคาชโลได้นะคะ ตัวละครตัวถัดมาคือตัวละครจินซีค่ะ ตัวละครจินซีเป็นตัวละคร limited ห้าดาวธาตุแสงค่ะ ที่ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธนะคะ ตัวละครจินซีนั้นเป็นตัวละครที่เล่นง่ายค่ะ สามารถเล่นในรูปแบบของ Hyper Carry และ Quick Swap ได้นะคะ ในส่วนของรูปแบบ gameplay นะคะ ตัวของจินซีนั้น damage หลักๆจะมาจาก skill E ค่ะ และ skill E นี้จะคำนวณ damage จากเกจ Forte Circuit ที่อยู่ข้างล่างนะคะ จึงจำเป็นจะต้องเล่นคู่กับทีมที่สามารถทำ damage ที่ไม่ใช่ธาตุแสง และจะต้องเป็น damage นอกสนามค่ะ เพื่อให้จินซีเนี่ยสามารถเก็บ skill และก็ขึ้นหัวมังกรได้ไวขึ้นนะคะ ตัวละครจินซีนะคะ เป็นตัวละครที่สามารถแบก ไอ ดีได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสำรวจ map และคอนเทนต์ end game ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Tower of Adversity และตัวของเรือผีก็สามารถผ่านได้ง่ายๆค่ะ ในส่วนของตัวละครจินซีนะคะ ถ้าเป็นทีมรูปแบบของ low budget เนี่ยสามารถเล่นคู่กับตัวละครอย่างหยวนหวูได้ค่ะ เพราะว่าจุดเด่นของหยวนหวูนั้นเนี่ยเป็นการปักเสาที่สามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องกับศัตรูที่อยู่ในระยะของเสานะคะ ทำให้ในส่วนนี้เนี่ยจินซีสามารถโจมตีแล้วก็สามารถเก็บหลอด Forte Circuit ได้เรื่อยๆค่ะ ตัวละครถัดมาคือตัวละครจือจือนะคะ ตัวละครจือจือเป็นตัวละครสาย sub ดี พี เอส ค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งที่ใช้ตัวของ Rectifier เป็นหลักค่ะ จุดเด่นของจือจือนั้นจะคล้ายๆกับยินหลินนะคะ ที่เป็นการโจมตีจากนอกสนามได้ค่ะ สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวของ Outro ของจือจือเนี่ยยังสามารถ buff ตัวของ skill damage และตัวของ damage ธาตุน้ำแข็งได้เป็นอย่างดีค่ะ จึงสามารถนิยมเล่นคู่กับตัวของจินซีและคาร์ลต้าได้นะคะ ตัวละครตัวถัดมาคือตัวละครฉางลี่ค่ะ ตัวละครฉางลี่เป็นตัวละครธาตุไฟที่ใช้ดาบเล็กนะคะสำหรับตัวละครฉางลี่นั้นจะเป็นตัวละครพิเศษค่ะ ที่นิยมเล่น Quick Swap เป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าการโจมตีและการทำ damage เนี่ยค่อนข้างมี action แล้วก็กินเวลาค่อนข้างนานค่ะ จึงจำเป็นจะต้องเล่น Quick Swap เพื่อสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องและรุนแรงค่ะ ในส่วนของรูปแบบของ Hyper Carry ก็สามารถเล่นได้นะคะ แต่ว่า damage จะไม่จัดจ้านเท่าตัวของ Quick Swap ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ตัวละครฉางลี่เนี่ยสามารถเล่นคู่กับทีมอื่นได้ง่ายๆค่ะ ขอเพียงแค่เป็นตัว ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ไปพร้อมกับตัวของฉางลี่เนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วค่ะ ตัวละครฉางลี่เป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องเล่น Quick Swap เป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยแนะนำให้กับผู้เล่นมือใหม่นะคะ เนื่องจากว่ารูปแบบการเล่น Quick Swap นั้นจำเป็นจะต้องศึกษาข้อมูลตัวละครและรูปแบบการเล่นเป็นพิเศษค่ะ ตัวละครตัวแรกของตู้ถาวรนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวละครอย่างวอลีน่าค่ะ วอลีน่าเป็นตัวละครธาตุแสงที่ใช้ตัวของ Rectifier เป็นหลักนะคะ ตัวละครวอลีน่าเป็นตัวละคร healer ตัวตู้ถาวรที่สามารถช่วยเพื่อนในสถานการณ์ได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ heal การป้องกันการตายค่ะ และสามารถช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวละครในทีมได้ด้วยนะคะ สำหรับรูปแบบ gameplay ของวอลีน่านะคะ จะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายค่ะ สามารถเล่นได้คู่กับตัวละครทุกตัวเลยนะคะ ตัวละครตัวถัดมาคือเอ็งคอนะคะ เอ็งคอเป็นตัวละครธาตุไฟที่ใช้ตัวของ Rectifier เป็นหลักค่ะ รูปแบบการเล่นนั้นเล่นได้ง่ายค่ะ และสามารถโจมตีและทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นตัวละคร ดี พี เอส ในตู้ถาวรที่สามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ และตัวละครตัวนี้นะคะ รูปแบบการเล่นเนี่ยง่ายค่ะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวน้องเอ็งคอเองเนี่ยการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ Basic Attack นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่น้องเอ็งคอเล่นได้ก็คือจะเป็นตัวของซานหัวที่สามารถ buff ตัวของ Basic Attack ให้กับตัวเอ็งคอได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวละครตัวถัดมาคือตัวละครอย่างลิงหยางค่ะ ลิงหยางเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งสายหมัดนะคะ โดยที่การโจมตีและการทำ damage เนี่ยหลักๆเนี่ยจะต้องเสริมพลังจากการกด ulti ก่อนค่ะ และเมื่อเรากด ulti แล้วเนี่ยจะต้องกดการโจมตีค้างเพื่อเปลี่ยนเป็นการเชิดสิงโตกลางอากาศค่ะ การทำ damage เนี่ยจะเป็นการโจมตีกลางอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนศัตรูเนี่ยตบและตีจนตกมาได้นะคะทำให้ตัวละครตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ค่ะ เนื่องจากว่าจะต้องเล่นและหลบการโจมตีศัตรูเป็นพิเศษนะคะทำให้การโจมตีเนี่ยถูกขัดและทำให้ damage เนี่ยไม่ต่อเนื่องค่ะ และสำหรับลิงหยางนะคะ เป็นตัวละครที่โจมตีแบบ Basic Attack ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเล่นทีมเดียวกับ Encore ได้ค่ะ โดยที่เปลี่ยนตัว ดี พี เอส หลักจาก Encore เป็นลิงหยางก็สามารถเล่นได้แล้วค่ะ ตัวละครตัวถัดมานะคะคือตัวละครคาชาโร่ค่ะ คาชาโร่เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าที่ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธนะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะจะเป็นตัวละครคล้ายๆกับลิงหยางค่ะ โดยที่การโจมตีนั้นจะต้องเสริมพลังจากการกด ulti ก่อนนะคะ และกด skill E เพื่อที่จะทำการโจมตีแบบปกติค่ะ ตัวละครคาชาโร่นะคะจะเป็นตัวละครที่โจมตีเป็น Heavy Damage เป็นหลักนะคะ จึงสามารถเล่นคู่กับยินหลินได้ค่ะ เพราะยินหลินเนี่ยเป็นตัวที่สามารถ buff ธาตุไฟฟ้าและตัวของ ulti ได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับตัวคันชาโร่นะคะ นอกจากการเล่นแบบ Hyper Carry แล้วยังสามารถเล่นแบบ Quick Swap ได้ค่ะ เนื่องจากคาชาโร่นั้นการโจมตีนั้นค่อนข้างกินเวลาและแอนิเมชันค่อนข้างนานค่ะ จึงจำเป็นจะต้องอาศัยการ Cancel Animation และ Quick Swap ในการทำ damage ให้ต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของ Content End Game นั้นสามารถเล่นได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าจำเป็นจะต้องใช้ทักษะในการเล่นค่อนข้างสูงนะคะ จึงไม่ค่อยแนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่ค่ะ ตัวละครตัวถัดมาคือตัวละครเจนซินค่ะ เจนซินเป็นตัวละครธาตุลมที่ใช้หมัดเป็นอาวุธนะคะ และสำหรับตัวละครนี้นะคะ เป็นตัวละครสาย support ที่สามารถ heal ได้ค่ะสำหรับเจนซินนั้นเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าการโจมตีและการออกท่าทางเนี่ยค่อนข้างกินเวลานานค่ะทำให้ใช้เทคนิคและทักษะค่อนข้างสูงในการเล่นนะคะ และในปัจจุบันนะคะ ตัวละครอื่นเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้ดีกว่าเจนซินค่ะ จึงไม่ค่อยเหมาะเล่นทั้งตัวของ support แล้วก็ healer ค่ะ และในส่วนนี้นะคะ Natty ก็ได้ทำสรุปข้อมูลไปแล้วนะคะสำหรับตัวละครที่เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ สามารถแบกไอดีของคุณไปจนถึง End Game ได้แบบสบายๆ และคุ้มค่าที่สุดค่ะ และถ้าเกิดว่ามีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะอะไรก็ตาม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ Natty อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมจนจบ Natty ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ